สวัสดีได้เวลาของสะเก็ดข่าวแล้วนะครับสะเก็ดข่าวแรกวันนี้ครับพาไปรับน้องหน่อยนักศึกษาใหม่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตที่นี่ครับวิ่งงานนี้ขลังทีเดียวครับ ที่ว่าขลังสุดๆเพราะอะไรล่ะครับนี่ไงครับปกติแล้วก็เหมือนกับงานปฐมนิเทศทั่วไปที่จะมีอาจารย์ท่านก็มาให้คำแนะนำว่า
ไม่ได้ 1 สัปดาห์อาจารย์ก็คงจะไม่ อยากจะ พูดถึงชั่วโมงบิน อยากทำอะไรลองทำไป ABC
ก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยแล้วจะใช้ชีวิตอย่างไรให้เป็นนักศึกษาที่ดีแต่ว่างานนี้นี่สิครับ
China Integration อธิบายว่าจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยงานปฐมนิเทศที่ตรงที่สุด
พิเศษสุดๆเพราะว่าทางมหาวิทยาลัย
ในชีวิตความดีความ
นิมนต์พระรูปดังโด่งดังไกลถึงต่างประเทศใช่ครับนี่แหละครับเจ้าคุณธงชัยพระพรหมมังคลาจารย์แล้วที่ดังคู่กับท่านมาก็ต้องเป็นผ้ายันครับที่ปลุกเสกมาเป็นอย่างดีท่านบอกว่าวันนี้มีมาให้นักศึกษาด้วยแต่ว่าแหมดูนับหัวนักศึกษาสิครับนั่งกันหัวเยอะแยะไปหมดขนาดนี้จะมีเพียงพอได้อย่างไรท่านบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีนี่ครับว่าแล้วก็ฉายผ้ายันขนาดยักษ์ครับทาบลงไปบนตัวนักศึกษาไม่พอนะครับด้านบนมองเข้าไปครอบให้อีกแต่ว่าคุณผู้ชมครับที่เห็นผ้ายันลอยอยู่บนเพดานห้องขนาดนี้ทาบอยู่บนตัวนักศึกษาขนาดนี้นี่ไม่ใช่เทคโนโลยีสมัยใหม่แบบ 3D mapping พวกนี้นะครับ ไปดูเบื้องหลังความขลังครับนี่ครับอยู่ที่เจ้าหน้าที่คนนี้เลยคนที่คอยใช้เครื่องโปรเจคเตอร์เนี่ยฉายภาพลงไปนี่มีหมุนซ้ายขวาด้วยโอ้โหทำมือล้วนๆเลย เอาเป็นว่าพิธีนี้ก็ช่วยเรื่องของจิตใจแล้วกันนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วจะดีไม่ดีอย่างไรอยู่ที่เราทำตัวเองนะครับน้องๆครับ